ข่าวดีอนุมัติแล้ว บิ๊กตู่จัดให้อีก รัฐแจกเงินอีกหนึ่งล้านเก้าแสนคน โครงการใหม่ลงทะเบียนง่ายๆ ทำตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ทางรัฐบาลนะคะ ก็จะทำการแจกเงินโครงการใหม่อีกนะคะจำนวนหนึ่งล้านเก้าแสนคนนะคะ ซึ่งก็เป็นโครงการใหม่นะคะ ก็สามารถลงทะเบียนได้ง่ายๆเลยนะคะ นายพรชัยธีระเวชที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงิน สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลัง ก็ได้เปิดเผยนะคะว่า จากการที่ประชาชนให้ความสนใจลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ครบ สิบ ล้านคนแล้ว ข้อมูลล่าสุดปรากฏว่ามีผู้ไม่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ และไม่ได้เริ่มใช้สิทธิ์ภายในกำหนด สิบสี่ วัน จึงได้มีการเริ่มตัดสิทธิ์ตั้งแต่เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะคะ ก็มีอยู่จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่สิบหก สิทธิ์นะคะ โดยยอดลงทะเบียนที่ไม่ผ่านการตรวจสอบ และก็สิทธิ์ที่ถูกตัดในแต่ละวันนะคะ ก็จะถูกรวบรวมนำมาเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะเริ่มเปิดให้มีการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งรอบที่สองนะคะ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ระหว่างเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม จนกว่าจะครบจำนวนนะคะ ซึ่งก็จะเปิดให้ลงทะเบียนอีก หนึ่งล้านเก้าแสนคนนะคะ ในส่วนของร้านค้าที่ต้องการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ ก็ยังสามารถจะลงทะเบียนได้นะคะ ยังไม่มีการปิดให้ลงทะเบียนแต่อย่างใดนะคะ ในส่วนของคุณสมบัติคนที่สามารถลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งรอบสองได้นั้นนะคะ ก็จะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เป็นบุคคลสัญชาติไทย มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนนะคะ ไม่เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็ไม่ใช่คนที่ลงทะเบียนและก็ถูกตัดสิทธิ์ในรอบแรกนะคะ แต่ถึงแม้ว่าโครงการคนละครึ่งจะเปิดโครงการไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ แต่ปัญหาที่ตามมานะคะ ก็คือประชาชนไม่สามารถที่จะสแกนใบหน้าได้นะคะ ก็จะต้องไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยเพื่อขอยืนยันตัวตนนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดทางเพจ Facebook ของธนาคารกรุงไทยนะคะ ก็ได้โพสต์ข้อความนะคะว่าตั้งแต่วันที่ หก พฤศจิกายนเป็นต้นไป เรามีตัวช่วยสำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนโครงการคนละครึ่งไม่ผ่านนะคะ โดยสามารถทำเองได้ง่ายๆนะคะ โดยสามารถทำเองได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม สีเทารุ่นใหม่ของธนาคารนะคะ ไม่ต้องไปที่สาขาของธนาคารนะคะ ในส่วนของวิธีหาตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยสีเทาง่ายๆนะคะ ก็แค่เพียงเปิดแอป Google Map พิมพ์คำว่า เอ ที เอ็ม กรุงไทยยืนยันตัวตนนะคะ จากนั้นก็นำบัตรประชาชนไปทำรายการที่ตู้ที่อยู่ใกล้คุณได้เลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ที่ยืนยันตัวตนไม่ผ่านนะคะ หรือว่าสแกนใบหน้าไม่ผ่านนะคะ ก็สามารถที่จะทำตามวิธีนี้ได้เลยนะคะ โดยไปทำที่ตู้ เอ ที เอ็ม สีเทารุ่นใหม่ของธนาคารกรุงไทยนะคะพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ที่ไม่รู้ว่าตู้ เอ ที เอ็ม สีเทารุ่นใหม่อยู่ตรงไหนนะคะ ก็สามารถที่จะไปพิมพ์ search หาได้ใน Google Map นะคะ ก็พิมพ์คำว่า เอ ที เอ็ม กรุงไทยยืนยันตัวตนนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะนำบัตรประชาชนไปทำรายการที่ตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาของธนาคารกรุงไทยที่อยู่ใกล้คุณได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ